โอ้โหปืนติดไอ้เหี้ยกูจะหล่อ
ตาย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 
สวยคีนอย่าเพิ่งเข้าไป
มันยิงทะลุสองคนเลย
ตายตายตายหนึ่งแค่ตายหนึ่ง
กูไม่มีปืนในตรงเนี้ย
มันอยู่แถวหน้าบ้าน
มาแล้ว
แจ็ครอหน่อย
ไปแล้วแล้ว ตายตายตายตัวหนึ่ง ยังมีอีก
แต่ต่อไปกูจะวิ่งเข้าพุ่ม
ตายตายตายหนึ่งมาที่มาหน้าบ้านเลยเร็ว
นี่ตรงนี้มีตัว
เล่นเป็นนะ
ตรงนี้มีตัวตรงนี้มีตัว
บนคาบินนะตัว
ไหนตรงไหน
ใต้ฟาวใต้ฟาวตรงผมตรงชื่อผมปามาตรงช่องนี้
ไม่มีระเบิดแล้วดิ
อะไร
เฮ้ย มีระเบิดควันด้วยวะ
เนี่ย
มันแปดมันต้องใช้ให้เป็นประโยชน์เงี้ย
ใต้ฟาวเลยตรงหอคอยเลยเหรอเคน
เออฝั่งหนึ่งของ เดี๋ยวกูเล่น
เฮ้ยเหี้ยเอ้า
เฮ้ย
ผมเห็นได้ไงอ่ะ
โอ้โหปืนติดไอ้เหี้ยกูจะหล่อ
ตาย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 
สวยคีนอย่าเพิ่งเข้าไป
มันยิงทะลุสองคนเลย
ยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
กูไม่มีปืนในตรงเนี้ย
เฮ้ยโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย โอ้
ทำไมอ่ะพี่
เจ็บระเบิด กูวิ่งมาอย่างเท่
เย็ดเป็ด ตายตายเฮียโยกคีโยก
ค่อยๆเล่นมาที่บ้านนี้ง่ายอยู่
เข้าล่างผมเข้ามาละ
ด้านซ้ายแตกหนึ่งตัว
คีนระวังซ้ายนะคีน
บ้านมัน
คีนซ้ายมีสองตัวมั้ง
มันออกมาซ้ายแล้วมันออก
ขึ้นคาบินมาก่อนแป๊บนึงพี่เคนวิธีขึ้นคาบินด้วย
โอ้โห
โดดร่มเหรอ
อยู่หน้าคา
โดดอะไรกูโดดขึ้นมาเนี่ย
ไอ้ระวังมันล้อมหลัง
ไง
สั่งระเบิดผมสั่งระเบิด
ระวังมันล้อมหลัง
เยื้องเข้าไปเลย
โอ้ปืนไม่มีลูกเอามาทำไมเนี่ย
ใครมีตังค์อ่ะต้องใช้แล้วนะครับจังหวะเนี้ย
ใช้อยู่ผมใช้อยู่ซื้อระเบิดอยู่เนี่ยไม่มาวะ
อุ้ยไอ้เหี้ยยิงโคตรแม่นเลย
ตายไม่คิด
ไม่ผมยังไม่เห็นนะมันอยู่ไหน
เฮ้ยสั่งระเบิดไม่มาวะ
มันอยู่แถวหน้าบ้าน
มาแล้ว
แจ็ครอหน่อย
ไปแล้วแล้ว ตายตายตายตัวหนึ่ง ยังมีอีก
แต่ต่อไปกูจะวิ่งเข้าพุ่ม
ตายตายตายหนึ่งมาที่มาหน้าบ้านเลยเร็วตายหมดแล้วหน้าบ้าน
ไป
เฮ้ยใจเย็นโนกินกำลังไปเว้ย
เอาอยู่ไหน
ตายอยู่หน้าประตูหน้าบ้านเลย
มองไม่เห็นอ่ะประตูหน้าบ้านตรงไหนวะ
ถอยมาก่อน
ซื้อระเบิดโยนได้ไหม
ซื้อระเบิดรถระเบิดมาแล้วรถระเบิดมาแล้ว
ไม่มีพี่ไม่มีคอยเลยไม่มีคอยเลย
แล้วใครอยู่หลังผมวะทำไมผมได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตลอดเวลาเลย
ไม่มีคอยเลยกูแม่งอยากท้อเลยไอ้เนี้ย
เฮ้ยคุณเคน
ตายตายตายหนึ่ง
คุณเคนยิงได้เยอะมันมีคอยนะมันมีคอยนะ
เติมเข้าได้เรื่อยๆได้เรื่อย
หน้าบ้าน อ๋อเห็นแล้ว
ยิงข้างหลังผมปะ
ในคาบิน ไปไหนวะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกแล้วแตกแล้วพี่อาร์มตาย
แม่งเอ้ยมันลอย
เอามันตายกันเหรอ
ผมฆ่าแล้วผมฆ่าแล้วคีเล่นไปต่อ
เดิมเลยเดิมเลย
มุมมันเยอะจังวะ
มุมแม่งเป็นร้อยอ่ะ
แน่ๆขึ้นมาบนคาบินกับผมสักคนได้ปะใครขึ้นเป็น
ได้
เนี่ย
มาเดี๋ยวพี่ขึ้นเองขึ้นเอง
น้ำไม่มีเลยเหรอวะเฮ้ย
กูโดนระเบิดซะเนาะแม่งเอ้ย
แม่งบ้าน
ประตูไหมฮะ
โคตรเยอะ
ตาย
เฮ้ยบาเลต
ผมเอา Barrett ติด red dot โหลเร็ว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 มาคุมหน่อยได้ปะมาคุมได้ปะ
กำลังไป
ผมตายบ้าน cabin ฝั่งตรงข้ามอันเล็กสุดเลยอะฝั่งไกลอะพี่หยง
โอ้โหไอ้เหี้ย
ฝั่งไกลเลยฝั่งทางชื่อเคนอะ
โอเคโอเค
โอเคโอเคพี่
โต้กลับไปให้มันรู้ว่ามีคนอยู่เหมือนที่พี่กราฟบอก
พี่หยงดูทางซ้ายได้ป่ะพี่หยงก้มดูทางซ้ายได้
นี่มันอยู่ตรงนี้
กำแพงเบอร์ลินเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวมันจะยิงผมเอา
มันอยู่ที่รถตัวนึง
อ๋อที่รถใช่ป่ะโอเคโอเคผมรู้แล้วทางนั้นจุดยิงมัน
ทำไมจอร์ด ล่วงง่ายจังวะ
ผมกำลังจะนอนแอบยิงกระสบเลย ความอึดผมไม่ค่อยมีความอึด
อยู่ไกล
ไม่ได้อึดมาเลยอ่ะ
ไอเทพซ่า007ตาย
แม่งออกแบบ
เข้าได้หน้าบ้านตาย
อ่อนแอมาก
ประตูอีกแล้วพี่ได้ยินปะ
ได้ยินเห็นละ
ผมไปเอาปืนข้างหน้านะ
เฮ้ย
มีไหมพี่อาร์มีคอยไหม
มีหมดแล้วอ่ะ
ล่างผมไปเร็วข้างล่างผมเห็นละ
เออไอ้เชี่ยไม่ยิงจากตรงไหนวะ
ข้าง
มันอยู่ข้างรถ
ข้างหน้าคุณมาดูอ่ะข้างหน้าคุณมาดูอ่ะเฮ้ยเฮียผมเป็นท่าโอเลอร์
กูเข้ามาตาย
ผมเป็นท่าโอเลอร์
โอ้โหระเบิดไอ้แน่เย็ดกูวิ่งมาตั้งไกลไอ้เหี้ย
ผมเป็นท่าโอเลอร์เยอะ
มุมซ้ายเลยพี่หยงยิงได้นะ
เป็นท่าโอเลอร์
อะไรใช่ไหม
มันยิงผมทางซ้าย มันอยู่มุมเลยมันจะรอเอียงคออะอะไรเห็นปะ อะไรพี่หยงเนี่ยแหละมุมก๊อตพี่หยงมุมก๊อต
ตาย
เมื่อกี้ผมอยากขึ้นไปหาพี่หยงแล้วผมต้องไปดันพี่หยงต้องอยู่ตรงนั้นอย่าตายนะพี่หยงคือความหวังของทีมตรงนั้นอะ
ตายแน่เลย
สวย
ตายแล้ว
ตายไอ้ต้าตาย
กินป่ะพี่หยงพี่หยง Barrett ใช้ได้นะ Barrett red dot นะผมติดตั้งไว้ แล้วก็แม็ก Barrett อยู่ในเกาะ3
แม่งกูเริ่มหงุดหงิดแล้วไอ้กูเข้าไปโดนยิงเข้าไปโดนยิงไอ้สัส
มันล็อกตรงไหนไว้วะเฮีย
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาได้เข้ามาได้
เดี๋ยวผมจะวิ่งไปเติมอีกรอบ
ปาระเบิดใส่บ้านแม่งเลยไอ้เหี้ย
คือบ้านมันอาจเห็นบนป่าอะไร
ครับ
เขตมันนะยิงจากพาราดจากจุดนั้นนะ
ไม่
ปาระเบิดเข้าไปนะ
กระสุนหมด
เอาเลยพี่
คือรถเราไม่เหลืออะไรแล้วใช่ป่ะพี่
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้วต้อง
ชุดพราง
ใจหมดปิดรูแม่งเลยเหี้ย
พางชุดพาง SVD
ตายตายสัตว์ตายหนึ่ง ประตูคาบินเปิดไว้เข้ามา
ไปรีมูฟล็อกดิ
ผมไม่มีกระสุนผมไม่มีกระสุนแป๊บนึงผมขอเอากระสุนก่อน
ประตูคาบินไหนพี่
ประตูคาบินบ้านเล็กบ้านนู้นอ่ะ
บ้านในสุดโอเคเข้าใจ
พี่ยิงกันหน่อย ในบ้านเล็กเนี่ย ตาย ในบ้านเล็กตายผมโดดลงมา
ยิงได้ไหม
ผมโดดลงมาผมจะไปรีมูฟ
เฮ้ย
ดูคาบินล่างกันหน่อยได้ป่ะพี่ พี่หยง
ได้
เดี๋ยวให้มันเปิดประตูมายิงผม
แหมกูรู้แล้วมันอยู่ตรงไหนที่อ่ะ
ห้ามยิงบนคาบินนะคุณโก้
ผมอยู่เนี่ยผมอยู่ข้างในเหมือนกัน
อ๋อโอเค
เดี๋ยวก็จบ
เข้าคาบินได้ไหมเข้าคาบินได้ไหมคิน
ระวังระเบิดนะ
ได้รีมูฟล็อก
วางพื้นวางพื้นไหม
เติมนะครับ
รีมูฟเอาไปยัดอะไรได้ไหม ในเสื้อคนตายเท่านั้นนะ
เราให้คุณโอ้คุณฟอกมาไขรถไม่ได้ดิ
มีบาเลตไหม
มีที่ผม
มาที่ผม
โดนระเบิดใช่ไหม
เหยียบระเบิด
อย่าระเบิดดันต่อหน้าเลย
ซื้อพี่เทียแป๊บนึง
แล้วเอาไงต่อ
เข้ามาเลยครับเข้ามาในบ้านแล้วก็มาเก็บปืนใส่กล่องเหล็ก โอเคเก็บปืนใส่กล่องเหล็กเลยแล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็เอาปืนที่ได้เนี่ยกลับบ้านพอ
ผมมักน้อยว่ะ
คุณโก้แม็กมินี่นะแม็ก
ไม่ลงมาตอนนี้คืออย่างทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มาก็ไม่เป็นไร
มันไม่เกิดแล้วเหรอ
เกิดแต่ว่าผมดักเตียงพี่
ใช่
โอ้ยเหี้ยแม่เจ็บ
แม่งแล้วมันล็อกทุกกล่องอ่ะกูอยากชอบเลย
ทำไม
เฮ้ยมีคนยิง
ยิงในบ้านยิงในบ้าน
พิมพ์ไปเลยขอปืนหน่อยถ้าให้ปืนจะไม่เอาซีโฟลง
ตายไอสัตว์ตาย
พี่หยงห้ามพูดนะเดี๋ยวมันรู้ว่าพี่อยู่บน cabin แล้วมันจะยิงตามเสียงคนที่ว่าอยู่นอก cabin นะ เปิด
พูดเลยพูดเลย
บอกว่ามาเปิดผมเอาแค่ปืนผมจะไม่ทำลายบ้านคุณแล้วก็จะไม่เอา C4 คุณแค่นั้นบอกขอร้องไป
บาเลต5กระบอก
ไอ้เหี้ยโดนจนได้
กระสุน5กล่อง แม็กอีก5
ตอนนี้ จะบอกว่าข้างหลังมีคนมาแล้วนะ มันไล่ยิงตูดกูอยู่
เข้ามาได้ไหม
ไอ้แม่เจ็ดมึงจะอยู่ในทุกที่ที่กูเดินวะ
ใจเย็นใจเย็น
พยายามเอาปืนใส่กล่องเหล็กไว้อะ
ผมจะบอกว่าตรงบริเวณรถเราอะพี่มีเสียงปืนมาแถวนั้นนะ
เฮ้ย ดิ
บอกไปว่าเรามาอย่างสันติ
ฮัลโหลฮัลโหลพวกนาย
แต่มี Phoenix Tear ไหม
เดี๋ยวผมเจรจาเองฮัลโหล
ผมมาอย่างสันติ
ถ้าพวกนายให้ปืนถ้าให้พวกนายให้ปืนเราน่ะ
บอกไปเลยให้ C4 เราจะไม่ยุ่งเอา C4 เลยไม่เอาปืน C4 3ลูก
ถ้าเอา C4 มาส่งให้เราเราจะไม่เอาปืนอะไรแค่นั้นแค่นั้น
ใครยิงตายสองตัวแล้ววะ
ผม ดูชื่อสิครับ
ไฮกาวปะพี่หยงว่าไฮกาวปะ
ถ้านายเอา C4 ให้เราเราจะไป raid บ้านอื่นพรุ่งนี้ เราจะไม่เอาปืนพวกนายเลย
พูดทำไมเนี่ยไอ้ประโยคเนี้ย
เจรจาโทษที
พี่เป็นทนายไม่ได้นะเนี่ยจริงนะเนี่ย
โอ้
ไม่ได้เนี่ยตายแล้ว
ความผมไงคุณเคนนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ฮัลโหล เจรจาไหมพวกไม่งั้นเราจะเอา C4 ลงแล้วเอาหมดทุกอย่างนะ
เออช่างมันเถอะพี่ พี่ฟรีข้างหน้าเรามีตัวหนึ่งนะระวังด้วยนะมันยิงไล่ตบผมมาอยู่
ถือว่าเราจะเอา C4 ลงบ้าน
เฮ้ยพี่หยงเดี๋ยวผมไปเอา Barrett ที่พี่ได้ปะ
Barrett อยู่ที่คุณกาเลมะ
ผมจะเอา Barrett มายิงเตียงไม้มันอะ
ทุกอย่างนะครับจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับฮัลโหล
กาเลม ขอ Barrett ยิงให้หน่อย
เดี๋ยวผมไม่เอาเอง
ไม่มีตัวไข่ก็ต้องเจรจาวะ ไอ้เหี้ยอันไหน
อ้าว
เราบอกนายแล้วนะ
ไม่เอา
พี่ฟรีเลยพี่ฟรี
ยิง Barrett หน่อยพี่
เราบอกนายแล้วนะ
เฮ้ย
เอาไงจะเอายังไงจะเอายังไง
กูไม่ได้ยิงพวกมัน
กูไม่กล้าวิ่งเข้าพุ่มเลยเคน
เออผมเข็ดเลยเหี้ยแม่ง
จะเอาไงครับจะเอายังไงครับพิมพ์ตอบหน่อยก็ได้มีถ้าไม่มีไมค์อ่ะ
เฮ้ยใจเย็น
เอาไงครับจะเอาไงครับ
พังเลยไอ้เหี้ยเตียงมันไอ้สัตว์
ผมแบงค์สายโดครับ
เฮ้ยแอบอ้าง
จำชื่อผมเอาไว้ครับ แบงค์สายโด
เฉย
เอาที่โพสเฉยครับ
เออ
เอาที่โพสเฉยครับแน่ใจครับแน่ใจ
แล้วเราไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรอ่ะเอามาเลยครับ
สัญญาลูกผู้ชายครับ
พวกเราเจรจาได้
ถ้ายิงเสร็จปุ๊บออกเซิร์ฟแล้วจะไม่เห็นอีกเลยนะ
โอเคครับเอาแค่ C4 ครับ
ครับ
เอาแค่ C4
มี C4 กี่ลูกอ่ะ
แต่ว่าออกมา
มีของสัปดาห์
นะเฮ้ยเมื่อกี้ผม
โอเคครับของสัปดาห์นี้ก็โอเคครับ
พี่ออกหน่อยผมจะยิงตรงนี้
ถ้า2 สัปดาห์ก็10
ผมอยากได้แค่ C4 ครับจะรวบรวมไปเอาถล่มอลิครับ
แน่ใจ
แค่นี้ครับครับแน่ใจครับไม่มีครับ
สัญญาครับสัญญา
หน้านี้ที่มาดักบ้านนี่มาทำอะไร
ไม่ใช่บ้านไม่ผมมาครับผมมา
ผมมา
มาเช็คชื่อ
มาเช็คชื่อแวะมาเจอเฉย
ไอ้ที่ชื่อฮาศาสตร์
ให้คุยคนเดียวคุยคนเดียวคุยคนเดียว ให้คุณแจ็คเคลียร์คนเดียวให้คุณแจ็คเคลียร์คนเดียว
พวกผมที่ผมมาโอ้ผมผ่านทางมาครับผมจะได้ผมไปแต่ศูนย์แล้วทีเนี้ยเจอบ้านนี้ก่อนเลยจัดการก่อนครับก็เลยต้องการที่ลงบ้านหนึ่งประตูครับ
เจ็ดเค
เลยมารวมครับ
โคตรโหดเลยสัตว์
เอ้ย
ตัวไข่ก็ไม่ C4
มีห้าลูกใช่ไหมครับลูกใช่ไหมลูกใช่ไหมครับ
โอเคนะโอเค
ครับโอเคครับ
อย่ายิงเขานะ
อย่ายิงนะอย่ายิงนะ
ทุกคนอย่ายิงนะทุกคนอย่ายิง
ไปเดินตามเข้าไป
บอกเขาห้ามเหลี่ยมนะกด F4 ไว้อะ
เป๋า
ไม่รู้ว่าโดนมากูยิงทิ้ง
อย่าเหลี่ยมนะครับเพราะผมไม่เหลี่ยม
ผมเหลี่ยมมาดิ
C4 C4 เอาแค่ C4 อย่างเดียวครับ
ปืนอะไรเรามี
เดี๋ยวให้คุณหยงอะขับรถไปก่อนแล้วพวกเราเดี๋ยวค่อยถอย
ไม่พี่รีบหยิบไอ้กล่องซ่อมรถไปด้วย
โอ้โหห่วง
กี่ลูกพี่
มี Barrett ปะมี Barrett ปะ
พี่ยามได้มากี่ลูก
ที่ซ่อมรถ
แค่ที่โฟของแค่ที่โฟ
Barrett
โอเคครับขอกระเป๋าด้วยครับจะได้เอากลับได้
เฮ้ยนี่ที่ซ่อมรถที่ซ่อมรถ
อย่างเลยสัตว์กดซื้อก็ได้เคนกระเป๋า
น้ำมันรถเรามีน้ำมันเปล่ารถเรามีน้ำมันเปล่า
เดี๋ยวไปเติมก็ได้
มี
นี่น้ำมันเต็มเลยเนี่ย
ขอกระเป๋าหน่อยครับขอกระเป๋าหน่อย
ถอดกล้องออกแม่ง
นี่น้ำมันเต็มเลย
ของมัน ก็ยังเที่ยวคุณโก้
โหลฟังนะ
ไหนวะกระเป๋าวะ
ตัว C4 สัก 2-3 คนได้ป่ะโหล
ไหนกระเป๋าอยู่ไหน
พี่อาร์มมากับผมหยิบมาละ
เดี๋ยวผมเดินหลัง
เนี่ยอีกลูกนึงเนี่ยอยู่ที่พื้น
หยิบมาแล้ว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 
ที่คุยก่อน
เยสดี
ถ้าบ้านนี้แตกก็ไม่เล่นแล้ว
คุยก่อนครับผมจะไปเล่นบ้านอลิครับ
ใช่เราไม่ใช่ศัตรูกัน
ก็เจอกันอีกที่แพทหน้า
เอากระสุนเอากระสุน
เราพูดทำไมคำนั้นเดี๋ยวหาว่าเราเรียมอีก
ไป
อย่าเพิ่งถอนหมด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 อย่าเพิ่ง
เราอยู่ไหนรถเราอยู่ไหน
เดินไปเดินตามเคนไว้หน่อย
อย่าเพิ่งถอนหมด
เดินตามเคนไว้หน่อย
เดินตามเคนไปเดินตามเคนไป
เดินตามคุณเคน
อย่าถอนหมดอย่าถอนหมด
เฮ้ย C4 C4 ที่พี่
ผมจะไปนะครับ
สี่ลูก
อย่าถอนหมด
เป็นพี่ถอย
อ่า
เฮ้ยรอผมด้ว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 ย
พี่อาร์มเอ้ยพี่หยงมา
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
พี่เจ๊งมา
ดิเหี้ยใคร
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ฮัลโหลครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ยผมเห็นถือปืนตรงหลังรถอ่ะ
โชคดีครับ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 
เฮ้ยเอาไปอวดดีกว่าเหี้ยเราเล่นกันเองไม่ต้องมีพวกเขา
เฮ้ย
หยอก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 ตีนี้มาเจออาจารย์แล้ว
โอ้ไม่มาแล้วครับไม่มาแล้วครับพอดีผ่านทางเลยแวะมา
โอ้โหแวะมาของเต็มดีเนาะ
จำชื่อเอาไว้
คือผมจะไปเล่แค่ศูนย์ไงจะไปเล่แค่ศูนย์พอดีไปเจอบ้านที่นู่น
แล้วก็บอกไปพี่เห็นบ้านนี้ใหญ่ก็เลยคิดว่ามีคนเยอะ
เห็นบ้านนี้ใหญ่เลยว่ามีคนเยอะ
แล้วใช่ไหมกล่องปืนถอยไปเลยใช่ไหม
ไว้อะเพื่อนบ้านหลังเนี้ยเดี๋ยวผมเอาออกให้ก่อนกล่องไหน
ปืนผมอยู่ข้างล่างสุดนะไว้ข้างล่างสุด
กล่องนี้กล่อง
พี่อาอยู่ไหนพี่
เก็บปืนดีกว่า
พี่หากระเป๋าอยู่
ไอ้นั้นมันออกไปเว้ยระวังด้วยเฮ้ยมีคนออกไปอ้าวนี่ใครอ่ะ
ยาผมอยู่ตรงผมนี่
เดี๋ยว
บอกให้เพื่อนกลับมาก่อนได้ไหมครับกลับมาก่อนเอ้ยมีคนวิ่งตามเป็นคนนะ
ยิงดิ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอ่อ
อย่าออกมาอย่าออกมา
แจ็คเราค่อยหักหัวไปได้เว้ย
ทำอะไร
พี่แจ็คเราค่อยหักหัวกลับบ้านได้เว้ย
โอเคไปเลยไปเลย
พี่ยามาพี่ยามา
ให้พวกนี้เอารถออกไปให้ไกลก่อนพี่แจ็ค
ไปก่อนไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน
พี่ทิ้งมาเลยผมอยู่ข้างพี่
เรามาคุมเชิงก่อนเดี๋ยวพวกนี้
ใช่ใช่
ไป
ใช่ใช่
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
วิ่งตรงมาเลยพี่ตรงที่
แล้วนี่เพิ่งมาเล่นกันใช่ไหมครับ
ใช่สัปดาห์เดียว
เยอะๆเลยแจ็ค
อ๋อโอเคครับโอ้ผมเล่นเซิร์ฟนี้มา5 ปีแล้ว
เฮ้ยโอ้โหจะไปบอกอย่างนั้น
โอ้
ไม่ต้องชวนคุยข้าเวลาเนี่ยตอน
เซิร์ฟนี้ดีครับผมว่ามันไม่ดึงนะมันไม่ดึงเลยอะเซิร์ฟเนี่ยผมชอบ
ใช่ไม่ดึง
ผมเอา
เวลาเล่นนี่ไม่ดึงเลยอะผมชอบมากเลย
เพื่อนส่งไฟมาที่ผมได้
นี่ไงเอากระเป๋าไปใส่เลยเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับไปยังถอยยัง
ถอยแล้วเนี่ยถอยแล้ว
ป้าแล้วหักคอเลยป่ะหักคอเลยป่ะ
ไป
หักคอเลยหักคอเลยเอาปืนให้เขาเลยเอาปืนให้เขาแล้วก็ให้เขายิงก็ได้
โลมาเคมคิวเลยเพื่อน
เดี๋ยวรอเคมคิวเลยครับเดี๋ยวผมรอละ
โคตรเป็นมิตรเลยอ่ะ
เออมันต้องแบบนี้
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกตัวไข่ไม่มีต้องเป็นมิตร
ไม่มันต้องเจรจาเฮีย
ไอ้เฮียก็เรามีแต่ C4 แต่เราไม่มีตัวไข่
ไม่ตอนแรกอะ
เราถามหน่อยว่าคุ้มไหมเนี่ยคุ้มไหมเนี่ยเสียไป5 ลูกก็ได้มา5 ลูก